มาแล้ว การอัปเกรดขั้นสุดของน้องซีสู่ Super Z Agentic AI จากความทุ่มเท คิดค้น ทดลอง ทดสอบตลอด 8 ปี ZWIZ AI ได้ช่วยให้ธุรกิจเติบโตด้วยแชทบอทมาแล้วกว่า 100,000 ราย และยังคงเติบโตต่อไป ZWIZ AI คือแชทบอทที่จะอยู่กับเราตั้งแต่ต้นจนปิดการขายได้บนแชท ช่วยคุณขายของในทุกขั้นตอน ตั้งแต่ดึงลูกค้าเข้าแชท ตอบแชท ดันลูกค้าให้ซื้อแบบง่ายและไวขึ้น รักษาฐานลูกค้า คอยกระตุ้นการขาย และ Retargeting หาลูกค้าใหม่ๆเพิ่ม แต่เวลาเปลี่ยน เทคโนโลยีก็เปลี่ยน เราพร้อมเปลี่ยนแปลงและเติบโตไปพร้อมกับธุรกิจของทุกคน ZWIZ AI ไม่ใช่แค่ปรับตัว แต่เราจะนำหน้าไปอีกขั้นด้วยการเป็น Agentic AI Super Z เป็นเทคโนโลยี Agentic AI ที่อัปเกรดแชทบอทสู่ผู้เชี่ยวชาญที่เป็นเพื่อนคู่คิด และทำงานให้กับคุณแบบ 24 ชั่วโมง Agentic AI ขั้นกว่าของแชทบอทเพราะไม่ใช่แค่ตอบคำถามหรือทำตามคำสั่ง แต่เป็น AI ที่คิด ตัดสินใจและลงมือทำได้เอง พร้อมสั่งงาน AI หรือระบบอื่น ๆ ให้ช่วยงานแบบเฉพาะเจาะจง เช่น จัดการออเดอร์ หรือคิดวิเคราะห์คำตอบเองได้ เข้าใกล้เป้าหมายธุรกิจของคุณได้เร็วกว่าเดิม ด้วย Super Z Agentic AI